ดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเธอ พวกเธอ เช้านี้นะคะ เช้านี้นะคะ เราก็กลั่นแกล้งเต้าของเราอีกแล้ว กลั่นแกล้งเต้าของเราอีกแล้ว วันนี้ได้อาหารเปียกมานะคะ ยี่ห้อนี้นะจ๊ะ สูตรบำรุงไตนะจ๊ะ บำรุงไต พวกเธอ พวกเธอ เสียงหาย เสียงหายนะคะ พวกเธอ พวกเธอ เสมหะเริ่มมา เสมหะเริ่มมา อากาศเปลี่ยนแปลง อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ พวกเธอ พวกเธอ ให้เต้ารอแป๊บ รอแป๊บ รู้จักการรอคอยนะคะ ลูกสาว ลูกชายแม่ ลูกชายแม่ ยังไง ยังไง เดี๋ยวเราก็จะทำการฉีกซองนะคะ ฉีกซองนะคะ พวกเธอ พวกเธอ รอแป๊บ รอแป๊บ จัดจุกจุก จัดจุกจุกนะคะ เมื่อสักครู่นี้ฉีกซองสีน้ำเงิน ฉีกซองสีน้ำเงิน สูตรแมวโตเจ็ดปีบวกบวกบวกสงสัยน้องจะจืดแล้วก็ไม่มีรสชาติแน่ๆเลย เต้าของทาสเมินค่ะ เมินค่ะ ตัวนี้แกะซองใหม่ แกะซองใหม่ สีส้มนะคะ สีส้ม แซลมอนผสมอกไก่ฉีก อกไก่ฉีก อาการก็จะเป็นเยี่ยงนี้นะจ๊ะพวกเธอ พวกเธอ ให้กินน้อยๆแต่กินบ่อยๆนะจ๊ะ ให้น้อยๆแต่บ่อยๆนะจ๊ะ เต้าของทาสไม่เยี่ยงนั้น ข้าวเม็ดของทาสก็จะเป็นหมันสไปซี่จ้า เป็นหมันสไปซี่จ้า เต้าของทาส เงียบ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  สูตรนี้ก็จะเน้นน้ำซุปมากหน่อย น้ำซุปมากหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าน้องพนักงานคนขายบอกว่าแมวเนี่ยจะรับทานน้ำเนี่ยน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วอาหารเปียกเนี่ยนางก็จะผสมน้ำมาในซองอยู่แล้วนะคะ ในซองอยู่แล้วนะจ๊ะ พวกเธอ พวกเธอ ดูสิจ๊ะ ดูสิจ๊ะ ก็เหมือนกับว่าแมวได้รับทานน้ำซุปนะคะ น้ำซุปนะคะ ทาสก็ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างใดนะจ๊ะ แต่ยี่ห้อนี้ แต่ยี่ห้อนี้ทานแล้วดีนะจ๊ะ ทานแล้วดีนะจ๊ะ เต้าของทาสเนี่ยก็ชื่นชอบนะคะ ชื่นชอบนะคะ พยายามไม่ให้ทานรสเค็มมากๆ รสจัดมากๆนะจ๊ะ ไม่ยิ่งนั้นแล้ว ผลในระยะยาวของน้องเนี่ย น้องก็จะต้องป่วย ต้องเข้าหาหมอนะจ๊ะ ต้องเข้าหาหมอนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องฝึกให้น้องรับทานอาหารที่อ่อนๆนะจ๊ะ พวกเธอ พวกเธอ ซองสีม่วงนั้น ซองสีม่วงนั้น คุณหมอบอกว่าเค็มนะจ๊ะ เค็มนะจ๊ะ ถ้าไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงนะจ๊ะ หลีกเลี่ยงนะจ๊ะ รับทานยี่ห้อนี้ดีกว่านะจ๊ะ ยี่ห้อนี้ดีกว่านะจ๊ะ ทาสไม่ได้ค่าโฆษณานะจ๊ะทาสไม่ได้ค่าโฆษณานะจ๊ะ แต่ว่าต้าวของทาสนั้นรับประทานแล้วก็ เป็นดังที่เห็นนั่นแหละจ้ะให้ภาพเล่าเรื่องให้ภาพเล่าเรื่องนะจ๊ะพวกเธอพวกเธอ ก่อนที่คนจะรับทานก่อนที่คนจะรับทาน เจ้านายต้องอิ่มก่อนนะจ๊ะเจ้านายต้องอิ่มก่อนนุชค่อยทานทีหลังนุชค่อยทานทีหลังนะพวกเธอพวกเธอ นางอิ่มแล้วนางก็จะมุมใครมุมมันนะจ๊ะมุมใครมุมมันก็ไม่ยุ่งกับนุชแล้วนะจ๊ะพวกเธอพวกเธออิ่มแล้วนึ่งอิ่มแล้วนึ่ง